โอโดนา เลตาจิโตอา เนเมนาจะแกตอเสีย มอเน เธอเกนตาโกมี โอยาโนซาโนโอลาเนฮอโป กะ ยาเวดาสีทโบ กะ มาดาลายโป สีพอลา วา สีลืนาสีลืยนา มาดิตาลี กาลีเลนสี เยซูคริสต์เนวะปะโย ซาเซมูอาโก เมกเลลโก โยทอโทสิยาโนเลสโก โอยโนซา โนโอลาเนฮโก กะ กะยาเวดาสุทโบ เยบานาลายโมอาชิโมลา เว ทิบลนาชิบลเยนา แค่ลอวิโกบุโดยัว
ผมครับคือเพลงนี้คือเป็นเพลงของพงเผ่าแปลว่าขอบคุณครับผม ผมครับ
ครับผมบางคนอาจจะงงนะครับว่าทำไมม.6 เยอะจังนะครับ จริงๆก็มีแค่2คนนะคือ พี่ศิลป์นะครับเสื้อสีชมพูกับ พี่บีนะครับเสื้อสีกรมนะครับผม โอเค มาอีกแล้ว โอเคครับผม ก็ ไม่มีอะไรนะครับเบสของเราก็ไม่ค่อยดังนะครับแอมก็ไม่ค่อยดีนะครับผมซึ่งมันเก่าแก่มากแล้วนะครับนี่บอกนี่ไม่ได้อยากได้ใหม่เลยนะครับเนี่ย ครับผม ก็เพื่อการไม่เสียเวลาอีกสักหนึ่งรอบนะครับขอเชิญ ชั้นต่อไปเลยม.3 ครับผมขอเชิญครับ เชิญครับ โฟกซองใช่ไหมครับ